สวัสดีค่ะไม้ค่ะแล้ววันนี้นะคะไม้ก็มาอยู่กันที่งานมหกรรมนิยายนานาชาตินะคะกับที่สามย่านมิตรทาวน์นั่นเองค่ะงานนี้เขาจะมีตั้งแต่วันที่ 25 กรกฎาคมถึงวันที่ 3 สิงหาเลยนะคะก็ถ้าใครอยากมาก็มากันที่ 3 ย่านได้เลยนะเอ๊ะอันนี้มันต้องเป็นสคริปต์พูดตอนจบไม่ใช่หรอ <laughs> ไม่เป็นไรนะใครที่ไม่ได้มาเดี๋ยววันนี้ไม้ก็จะพามาเดินงานมหกรรมนิยายเนาะก็คิดว่าน่าจะเน้นไปที่นิยายแหละรอบนี้คือตอนนี้คนเยอะมากเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามีเป็นอะไรอะเป็นของ GMM มั้งไม่รู้ว่ามีใครมาหรือเปล่านะคะวันนี้ก็ที่ไม้มาก็จะเป็นวันแรกของงานเลยนะคะอุ๊ยรู้สึกเดจาวูมากเลยอะคราวที่แล้วที่มาครั้งแรกไม่ใช่มาครั้งแรกคราวที่แล้วที่ไม้มาสามย่านที่มางานหนังสืออะมาซื้ออะไรเอ่ยมาซื้อโฟร์วิงฉบับปกแข็งที่วางขายเป็นวันแรกนะคะแล้ววันนี้ก็เช่นกันวันนี้มาทำอะไรจ๊ะวันนี้จะมาซื้อ Iron Flame ฉบับปกแข็งซึ่งวางขายเป็นวันนี้วันแรกเหมือนกันนะคะแล้วคือยังไงปกอ่อนที่ซื้อมาก็ยังไม่อ่านนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรข้างในบ้างนะอ๋อแล้วก็ถ้าใครมานะแนะนำว่าให้ทำเป็นลงทะเบียนข้างหน้างานก่อนนะคะเขาจะได้คูปองส่วนลดมา20 บาทแล้วก็จะเป็นเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น Walk Daily หรือเปล่าไม่แน่ใจนะจะเป็นใบอย่างเงี้ยให้ไม้ก็ยังไม่รู้ว่าถ้าเล่นครบแล้วจะได้อะไรยังไงนะคะเดี๋ยวเราลองไปทำกันด้วยแล้วกันอ่ะไปเดี๋ยวเข้าไปในงานกันเลยดีกว่าค่ะ ว้ายเข้ามาเจอเลย
เดี๋ยวเริ่มมีคาฮูกันแล้วนะครับผมใคร ที่สนใจนะครับมากันที่จุดเช็คจุดแรก
Iron Flame ทุกคน อ้าว
กันได้เลยนะครับ
Iron Flame ว้าย
แต่ถ้าเกิดแบบว่าไม่ได้เข้างานจากเลยนะครับ
เข้ามาถึงก็เจอ Iron Flame เลยนะคะนี่เขาทำเป็นขอบทองอีกแล้วนะ
เดี๋ยวใครเริ่มอยู่ฝั่งครับ
อุ้ยแล้วก็ถ้าแบบว่า
แล้วตอนนั้นคุณไม่ได้มาด้วยครับ
มีอันนี้ด้วยมีปกอ่อนมาขายด้วย
ไม่ด้วยกันเหรอครับเลย เอา
อ๋อเขามีเป็นเซตขายอย่างนี้ด้วยทุกคน แต่ว่าเรามีแล้วว่าสิถ้าเราซื้อเราก็คงซื้อแต่ Iron Flame เล่มเดียวนะเนื่องจากวันนี้เป็นวันแรกและเป็นวันธรรมดาใช่ปะคือไม้ชอบมากเลยเว้ยดูดิ
ได้เดี๋ยวต่อไปเลยนะ ครับผม สอบกันได้เลยนะครับมาจากที่ไหนนะครับ
ยังไม่มีคนมาเลยจ้ะฉันช
สยามมิตรทาวน์
อบมากเดินชิลๆเลยอย่างนี้
ตลาดสามย่าน สยามที่ครับ
โอ้ยแต่ที่แน่ๆตอนนี้ Iron Flame โดนเราละ1เล่ม
โอเคครับผม
ป่ะสำหรับใครที่รออยู่นะ
ไปเลย
ไม้ยังไม่ได้เริ่มอ่านนะคะ
ส่วนที่สองนะครับสุดยอดองค์กรเยาวชนระดับโลกไทย Inspire
แต่คิดว่าเดี๋ยวจะเริ่มอ่านแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วว่าไม้อ่านนิยายทิ้งไว้อยู่แล้วคือแบบ
สภาสาวไทยจากคุณประสบและทีมไทยนะครับ
ไม้ไม่อยากอ่านให้จบเป็นเรื่องๆไงก็เลยแบบยังไม่ได้เริ่มเล่นเล่มใหม่นะแต่เดี๋ยวจะเทนิยายเรื่องนั้นแล้ว
ส่งมาหรือเปล่า คุณ นายดีมุตอมริน
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูรอบๆงานกันต่อดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาเอานะป่ะ
ต่อไปเลยนะครับผมเราสามารถส่งคะแนนและในอินด้วยการบอกอะไรกับพนักงานนะครับ say hi to her หรือเปล่า
โอ้ยนี่ไงมี checkpoint ด้วย เอาอันนี้มาเล่นกัน เดี๋ยวอันนี้เอามาแต้มก่อนนะโอ้ยรอบนี้รู้สึกมีกิจกรรมอะไรให้ทำเยอะ
หรือเปล่า พี่หยกแรกกันได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น
มันคือ Kahoot ค่ะทุกคนแล้วจะบอกว่าฉันน่ะ
กันตะผ่านคาฮูนะครับผมมีของรางวัลให้ด้วย
เซียน Kahoot นะคะขออนุญาตวางกล้องนะคะเดี๋ยวจะเล่น
มีส่วนลดในอินกันด้วยนะครับ
Kahoot ฉันจะต้องเป็นแชมป์ของรอบนี้ ได้ที่3 ค่ะ
ก็คือคุณครับผม
อ่อนรอแต่ไม่เป็นไรฉันเล่น Kahoot ทีไรฉันติด1 ใน 3ตลอดค่ะ เล่นเอามันนะทุกคนไม่ได้หวังก็จะชนะอะไรอยู่แล้วนะปาเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันต่อดีกว่าเดี๋ยวเราเดินตามพาสปอร์ตอันนี้ดีกว่าไหมว่าน่าจะดีเพราะเดี๋ยว
ผมเรียกได้ว่า 11 จุดชุมชนของเราทีเด็ดกันทุกจุดเลยนะครับผม
อันนี้ใช่ไหมมันจะเป็นจุดที่เราไปเล่นเมื่อกี้แล้วตรงเนี้ยก็จะเป็น
กับหนังการกิจกรรมของเราภายในงานนะครับผมใครที่อยากร่วมกิจกรรมแล้วรับของรางวัล
พวก float wing พวกนี้นี่ฉันชอบอันนี้มากเลยอะอลังการเนาะ
ที่ระลึกของภายในงานนะครับมาร่วมกิจกรรมกันได้เลยนะครับผม ส่วนในเองของเรานะครับ
ตรงนี้ก็จะมีแบบเหมือนเป็นร้าน
เพียงแค่สแกน QR code แล้วก็มาร่วมกิจกรรม
นะ อันนี้เรื่องอะไรอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่อง Devil or Die เนอะคนเขาทำไอ้นี่ packaging สวยเนาะ
ส่วนลด หนังสือแจกให้ด้วยนะครับตั้งแต่ 20 บาทไปจนถึง 200 บาทเลยนะครับ
แต่ว่าเรื่องนี้ไหมยังไม่ได้อ่าน
มากันได้เลยนะครับ
ยังไม่อยู่ในโอ้เขามีหลายเล่มด้วยเหรอนี่มันเล่ม5แล้วเหรอจำได้ว่าคราวที่แล้วที่ไม้มามันเล่ม1กับ2เองอะ
ครับผม
ส่วนอันนี้เป็นเรื่อง
มีของรางวัลแจกให้ด้วยมีส่วนลดหนังสือแจกให้ด้วยนะครับ
อันธพาลแห่งตระกูลคันอุ้ยหนังสือ
มาสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะเพื่อเป็นสมาชิกในของเราถ้าเกิดสแกนเรียบร้อยแล้วก็สามารถมาเลือกตรงนี้ได้เลยเพื่อมาร่วมกิจกรรมทายโฮสกับคำถามของเรานะครับ
มันสวยจังเลยอะ อุ้ย หนังสือสวยน่าอ่านดีเนาะ แล้วเราเป็นประเภทอะไรจ๊ะประเภทอ่านเพราะปกค่ะ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นพวกนิยายจีนเนาะ ก็ถ้าใครแบบมาดูนิยายจีนก็แบบเล็งๆได้นะคะว่าเล่มไหนอะไรอย่างงี้
ถ้าสนใจอยากร่วมกิจกรรมกันนะครับผมมาที่จุดตรงนี้ก็ได้บาทนะครับเพื่อรับของรางวัลเป็นส่วนลดหนังสือตั้งแต่
ก็จะมี
20 บาทไปจนถึง 200 บาทเลยนะครับผมมีขั้นต่ำด้วยนะ
นิยายจีน เอาจริงๆป่ะไม้มาคราวนี้มันไม่มีแผนอะไรเลยเว้ยเพราะว่า <laughs> จริงๆกะว่าแบบจะไปงานหนังสืองานใหญ่ทีเดียวแล้วค่อยซื้อแต่ว่าด้วยความที่แบบว่าวันนี้มันมีIron Frame ปกแข็งออกมาก็เลยจะต้องมางานนี้ก่อนนะคะก็คิดว่างานนี้มันอาจจะได้หนังสือไปไม่เยอะไม่เยอะเท่ากับนี่คือแบบเขาจัดธีมแบบชอบการจัดธีมมากเลยดูดิอันนี้แบบเขาทำเป็น feel แบบถนนเยาวราชใช่ปะ สวยอะ เนี่ยแล้วก็แบบเหมือนเป็นร้านค้าต่างๆน่ารักจัดงานน่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวไปตรงนี้ก่อนตรงนี้มีให้แต้มอีกอันนึงอันนี้เป็นบูธจดหมายถึงดาวแมวแต่ไม่ได้เลี้ยงแมวเลี้ยงหมาทำไงดีน่ารักไหมมันจะเป็นแบบเป็นไปรษณีย์อ่ะดูดิ โอ้ยชอบอ่ะจัดน่ารักมากเลย
เดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะครับนั่งรอสักครู่นะครับ
ขอบคุณค่ะ ได้มา2ปั๊มแล้วนะเฮ้ย
ใครที่มานั่ง
น่ารักอะทำร้านน่ารักมากเลยแล้วเหมือนเดิมนะคะรอบที่แล้วเราก็มาแบบเขาก็ยังจัดบูธกันไม่ค่อยเสร็จใช่ไหมอันนี้รอบนี้เราก็มาแบบเขายังจัดบูธไม่ค่อยเสร็จเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นร้านก๋วยจั๊บนะคะร้านก๋วยจั๊บที่เข้าไปแล้วเป็นไงจ๊ะมีแต่หนังสือจ้ะไม่เห็นก๋วยจั๊บเลย
ข้างในนะครับผมสแกนนะครับผม
ก็เป็นพวกนิยายจีน ประมาณนี้ <laughs> นี่ไงก๋วยจั๊บอยู่นี่ก็จะมีหนังสือประมาณนี้นะคะ อ๋อมันเป็นธีมเยาวราชไงทุกคนมันเลยมีนิยายจีนเยอะเว้ยเพราะไม้กำลังงงอยู่ว่าทำไมแบบมันมีแต่นิยายจีนวะก็แบบอ๋อใช่ๆๆมันเป็นเยาวราชไงมันก็ต้องมีนิยายจีนสิถูกแล้วดูซิมีอะไรน่าสนใจไหมอะโอ๊ยอันนี้เป็นโรงหนังค่ะ โรงหนังค่ะ ดูซิโรงหนังมีอะไรบ้าง อุ๊ย เจอหนังสือที่คาดว่าจะซื้อแล้วว่าทุกคนเอ๊ะเล่มนี้เห็นเขารีวิวกันว่าสนุกอยู่นะ ซื้อเลยดีปะ หรือว่าเราควรจะไปซื้อตอนงานหนังสือดีโอ๊ยเราเจอหนังสือที่อยากได้แล้วอะไปหาตะกร้าแป๊บหนึ่งได้ปะ <laughs> ขอหาตะกร้าก่อนเจอตะกร้ามาแล้วเมื่อกี้บอกว่าไงนะไม่มีแผนจะซื้อ <laughs> นี่อยากอ่านอะเห็นเขาว่า สนุกหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าดูเนื้อเรื่องคร่าวๆมาแล้วแล้วแบบว่าน่าสนใจด้วยแหละอ๋ออันนี้ของสำนักพิมพ์ชาโดหมดเลยนี่ว่าโอ้ยอันนี้ก็น่าอ่านอันนี้น่าอ่านมากทุกคนไปกลับบ้าน <laughs> กลับบ้านด้วยกันนะอีกเล่มเลยเดี๋ยวค่อยไปดูที่บ้านว่าได้อะไรมาแล้วกันเป็นนิยายไทยนะคะพวกคุณชายทั้งหลายทั้งแหล่นะซึ่ง ฉันเฉยๆ <laughs> ป่ะไปต่อถ้าเราซื้อหนังสือตอนนี้แล้วตอนงานหนังสืองานใหญ่เราจะมีอะไรให้ซื้อไหมวะทุกคนอันนี้ก็จุดที่3ก็จะให้แบบว่าโหลดแอปแล้วลงทะเบียนแค่นั้นนะคะโอเคขอบคุณค่ะตรงนี้ก็จะเป็น feel แบบว่าร้านชำ อะไรอย่างงี้ ก็จะมีแบบพวกเครื่องดื่มอะไรแบบนี้ขายข้างในด้วยนะคะนี่ชอบอ่ะน่ารักว่ะทำน่ารักมากเลยอันนี้อะไรอ่ะชีสอานนท์น้องคนนี้เขาขายด้วยในราคานี้ถึงก็ถ้าใครชอบน้องคนนี้อยากเอาไปไว้บ้านก็ซื้อได้นะคะเขาขายนะคะเราต้องฝึกอ่านนิยายจีนนะคะเพราะช่วงนี้เราชอบหนุ่มจีนอยู่ไงเราจะต้องแบบว่าก่อนหน้านี้ก็จะแบบชอบแบบพวกหนุ่มญี่ปุ่นใช่ไหมแต่ตอนนี้เราไม่ได้ชอบหนุ่มญี่ปุ่นแล้วไงเราชอบหนุ่มจีนแล้วเราจะต้องแบบปรับตัวนิดนึงนะคะต้องเริ่มอ่านอะไรจีนๆบ้างแล้วอะไปโซนต่อไปกันดีกว่าอุ๊ยอันนี้อะไรอะอุ๊ย เขาทำเป็นแบบเหมือนเป็น art gallery อะอุ๊ยน่ารักจัง อุ๊ยฉันชอบธีมงาน อันนี้มากเลยอะอุ๊ยน้องน่ารัก โอ๊ยอันนี้ checkpoint ที่4นี่ไงเขาบอกว่าให้ถ่ายรูปแบบติดแฮชแท็กใน IG อะไรอย่างงี้ได้ด้วยนะ นี่ทุกคนสำนักพิมพ์มาส่งเรื่องนี้มาให้ไหม อยากอ่านอยู่อยากอ่านอยู่ที่หมายถึงอยู่ในกองดองต่อไป <laughs> โอ้อันนี้ไม้ก็อยากอ่านวันก่อนไปดูที่ร้านหนังสืออะน่าอ่านดีน่าอ่านดีได้อ่านเมื่อไหร่เอางี้ดีกว่าไอ้ที่ซื้อมาอันไหนอ่านบ้าง แม่เหม่ <laughs> ไอ้ น่ารักน่ารักมากเลยอะอุ๊ยอุ๊ยชอบอะแบบเขาจัดธีมงานแบบเนี้ย ว้าวอันนี้ ยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะ นี่ฉันไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้เลยอะกลัวไปโดนของเขาอะเขาน่าจะขายทั้งหมดเลยนะเพราะไม้เห็นแบบแปะราคาไว้เต็มเลยอุ๊ยอันนี้ชอบอันนี้น่ารักอะสวยอะสิ อุ๊ยงานเขาสวยมากเลยอะอุ๊ยอันนี้มีคนซื้อแล้วด้วย ใช่ไหมเห็นมันติดสีเขียวแล้วอะ นี่มาดูกันต่อดีกว่า อุ๊อันนี้ของสำนักพิมพ์ไดฟุกุแต่ที่ฉันตกใจคืออันนี้ต่างหากสำนักพิมพ์ใหม่เธอสำนักพิมพ์อีลิทสิแล้วเขาไอ้นี่จ้า เขาแปล Quicksilver กับอะไรนะ One Dark Window ใช่ปะ One Dark Window มันไม่คุ้นแต่ Quicksilver อะคือมันดังมากเว้ยดังแบบพอๆกันกับFourth Wing อะอยากอ่าน Quicksilver ค่ะเฮ้ยมันมีนี่ด้วยนะถ้าแบบว่า pre-order ในงานปะเหมือนจะได้อะไรเพิ่มอะแต่เดี๋ยวไอ้ Dark One Window เดี๋ยวไม้ต้องไปดูก่อนว่ามันเป็นแนวไหนนะเพราะว่าไม่เคยได้ยิน <laughs> แต่รู้จักแต่ Quicksilver มันก็จะเป็นของพวก Piccolo นะคะ แล้วก็ VVO ของแถมเป็นไอเนี้ยกระเป๋าดินสอ ซึ่งน่ารักอีกแล้ว ต้องซื้อ3เล่มแล้วเขาจะแถมนะ ไม่ <laughs> ไม่ จะซื้อเพราะของแถมไม่ได้นะเธอ โอ้ เดี๋ยวนะ ปั๊มไปกี่อันแล้วอะปั๊มไป4อันแล้ว อันนี้จุดที่5ค่ะ Match up ให้ทำอะไรไม่รู้ ไปลองดูซิอ๋อ ให้เล่นเกมแบบสลับตำแหน่งของค่ะ นี่แบบนี้แบบนี้ เรามันสายกิจกรรม งั้นเราต้องทำ คนเยอะอะ <laughs> ไปมือแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวค่อยมา คนมันเยอะ คนมันเยอะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกหนังสือลดราคานะ ก็เยอะอยู่ค่ะ แต่เท่าที่ไม้เห็นส่วนใหญ่หนังสือจีนค่อนข้างเยอะเลยนะ ตรงนี้คนเยอะ ฉันไปตรงอื่นก่อนดีกว่า โอ๊ย หัวชนป้ายไป1แมตช์นี่ก็จะเป็นบูธของโชเนน GT นะคะ ก็จะเป็นพวกสายเมะเนาะสายเมะแวะหน่อยก็ได้ จริงๆมันไม่ค่อยอ่านเมะแล้วไงทุกคน อุ๊ย แต่ว่า2เรื่องนี้คือมาแรงมาก คนไม่อ่านเมะแต่รู้จักอีกแหละ เรื่องฮิคารุอ่ะไม้ชอบธีมเรื่องนะ มันเป็นวายใช่ไหม <laughs> วายที่แบบน่าสนใจมากเลย เคยอ่านนิดหน่อยกับดูผ่านๆตาเห็นแล้วมันจะกระเดี่ยมมาก ส่วนในเรื่องนี้ก็น่ารัก เรื่องนี้ น่ารักมากเลย ไม่เคยอ่านแต่เห็นแล้วแบบมันน่ารักดีแบบเป็นเรื่องราวของแบบว่าสองโรงพระเอกกับนางเอกอะเขาอยู่กันคนละเขาชอบเขารักกันใช่เปล่าแต่ว่านางอยู่โรงเรียนคนละโรงเรียนกันแล้วโรงเรียน2โรงเรียนเนี้ยคือแบบมันตีกันอะมีพวก box set อะไรอย่างงี้ด้วยนะ นี่ฮิคารุโนโกะฮิคารุเซียนโกะเป็นเรื่องแรกเป็นเมะเรื่องแรกที่ไม้ดูนะทุกคนเอาแบบจำความได้นะ แล้ววันก่อนก็ไปร้องเกะกันมาฉันร้องเพลง Get Over ไม่มีใครร้องได้เลยมันหมายความว่ายังไงวะแก่คนเดียวปะเฮ้ยอันนี้มันกัดเบลภาคใหม่ปะ เป็นภาคโตแล้วอะไม้เคยอ่านแต่ภาคเด็กนะคะอ่านไม่จบด้วยมีเรื่องอะไรบ้างที่อ่านจบวันเนี้ยตรงนี้เขากำลังจัดอันนี้จัดเป็นหนังสือที่แบบว่าอะไรขายดีใช่ปะและอันดับหนึ่งคือใครคะเห็นปะ Iron Flame จ้ะมาแรงจริง Iron Flame อะต้องกลับไปอ่านแล้วไหมทุกคนรอฉัน <laughs> ทำรีวิวกันหนักมากแต่ก็ไม่ได้อ่านสักทีอันนี้ก็จะเป็นของ Prism นะคะ Prism หนังสือออกใหม่ก็น่าที่แบบน่าซื้อก็มีเยอะอยู่เพิ่งออกใหม่ปะคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าไม่คุ้น
ผมเจอลูกค้ากลับมาเล่าอย่างหนึ่งครับลูกค้าว่าผมเพิ่งรู้ว่าในเล่มเนี้ยมันมีภาพประกอบ
อ๋อ
แล้วลูกค้าคนหนึ่งกลับมาถามผมว่าน้องพี่อยากให้ไปถามนักเขียนให้หน่อยได้ไหมว่าสรุปไอ้เรื่องที่เขาเขียนอย่างเงี้ยมันคือเรื่องแต่งหรือเรื่องจริง
เป็นเรื่องสั้นเหรอคะ
เป็นเรื่องสั้นครับลูกค้าแต่ภาพประกอบหลอนกว่าเรื่องสั้นอีกครับ
อืม โดนป้ายยาว่ะ <laughs> โอเคขอบคุณค่ะ
ยินดีครับยินดีครับ
ค่ะคุยสนุกเนาะเนี่ยแล้วเดี๋ยวตอนงานหนังสือจะเหลือหนังสืออะไรให้ซื้อเนี่ยซื้อไปหมดละนี่มันมีทุกที่เลยค่ะทุกคนค่ะเขาโปรโมทกันหนักมากเลยนะอ๋อ ตรงนู้นเรายังไม่ได้เล่นตรงนี้ สวัสดีค่ะ
เรื่องของเรื่องค่ะมันเป็นกิจกรรมเนาะอันนี้อยากให้ทุกคนนะคะ
ค่ะ
มาจับไข่ จากกระปองเราก่อนลองจับดูก่อน
ได้ค่ะ
จับเสร็จแล้วเนาะ
อะไรไม่รู้ อึ๊บ อ่ะ
ตึ๊กมาเดี๋ยวนุ่นเปิดให้เนาะ
นี่ค่ะ ยังไม่รู้เลยคืออะไรนะ <laughs>
มันเป็นคำถามที่เกี่ยวกับอยู่ในนั้นจ้ะ
อ๋อค่ะ อุ๊ย อันนี้น่าสนุกจัง
นี่ ใช่มาคำถามเปิดให้เลยละกันจะได้สะดวกสะดวก คำถามมีอยู่เว่
ค่ะ
คดีเออ <chuckles> คดีฆาตกรรมในคฤหาสน์นาฬิกาเกิดขึ้นที่จังหวัดใด
อะฮะ ต้องไปหาคำตอบข้างในใช่ไหมคะ
ใช่ ซึ่งมันจะมีแอบบอกใบ้มันจะมีปกนาฬิกาอยู่ตรงนั้นแปะเอาไว้ให้แล้ว
น่าจะเป็นของไอ้พวกตระกูลคฤหาสน์ <laughs> โอเคค่ะ
ลองแวะไปดูได้เลยแล้ว อันนี้จ้ะ
ปา ได้โจทย์อะไรนะเมื่อกี้ <laughs> ลืม เขาถามว่าหนังสือที่เป็นที่สุดของครึ่งปีแรกนี้หมายถึงให้โหวตเหรอ
เลย กับ เรานี้นะครับอยู่กับเราที่ศิลปะและนิยายนะครับ
ตัวละคร
นี่เลยนะครับมหกรรมนิยายนานาชาตินะครับ
ที่ครองพื้นที่ในหัวใจมากที่สุดมาจากเล่มไหน
เราการันตี
หนังสือที่ไม่คิดว่าจะชอบแต่อ่านแล้วกลับชอบอ่ะอันนี้เขาถามไอ้นี่ที่ฉันนี่ว่ะ
อ่าน อ่าน นะครับเรื่องราวนะครับศิลปะนะครับผสมผสานกับเรื่อง
ว่าฉันชอบอะไร
ต่างๆที่เราจำลองมาไว้ที่นี่นะครับกับ
แต่ว่าเมื่อกี้ เขาบอกว่าอะไรนะลืมคำถามแล้วถามว่าอะไรนะ
11 จุดกิจกรรม 11 checkpoint ที่จะให้
น่าจะถามชื่อหนังสือปะ เป็นหอนาฬิกาจำได้ว่าหอนาฬิกามันจะเป็นของ
ลูกค้าทุกท่านคุณนักอ่านทุกท่านนะครับมาร่วมกิจกรรมสุดสนุกกับเราพร้อมกับเก็บเรียกได้ว่าเป็นงานใหญ่
พวกตระกูล อีคฤหาสน์นี่แหละ ลืมคำถามแล้วเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะคะ
ที่เราจัดขึ้นนะครับปีละครั้งนะครับผมกับมหกรรมนิยายนานาชาติ
อะไรนะ
หอนาฬิกา
ในครั้งนี้เมื่อเราผสมผสานนะครับโลกของวรรณกรรมโลกของหนังสือที่เราจะ
อยู่ที่จังหวัดอะไรโอเค มัวแต่ยืนเมาส์ลืมคำถาม
นำเสนอเราเป็นจุดที่ใหญ่โปรโมชั่นส่วนลดกันอย่างยิ่งใหญ่นะครับ
เขียนเสร็จแล้วไปส่งแล้วเอาสแตมป์กัน โอเคเสร็จแล้วค่ะ
จังหวัดอะไร
สำหรับลูกค้าทุกท่านจริงๆห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับตอนนี้มา
จังหวัด คานางาวะค่ะ
ชอบตรงที่เธอถามว่าอะไร
ที่อ่านอาร์ตของเราแล้วนะครับ เดินเข้ามาเลี้ยวเข้ามาแล้วอย่าลืมเล่นกิจกรรมดีๆ
ลืมว่าถามว่าอะไร
รอนาน
กับจุดที่
โอเค
ลืม
1
ขอบคุณค่ะ
เลย
checkpoint ที่ 1 ครับงาน
ค่ะจ้ะลืมของนะ
โอเค
Retailer
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณจ้า
Station
ค่ะมัวแต่เมามอยไงก็ลืมไปหมดทุกอย่างแล้วโอ๊ยแต่ชอบนะจริงๆอะเป็นคนที่ชอบคอมมูหนังสือมากเลยเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วทุกคน
จะเห็นจุดที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ตระการตาไม่แพ้กัน กับการเปิดตัวหนังสือที่เป็น
ค่ะถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคากันเลยทีเดียวค่ะ
ตอนนี้กำลังมาต่อแถวรอเล่นอันนี้นะแบบเรียงหนังสือให้ถูกต้องนะคะ
โอ้ด้วยโปรโมชั่นแบบนี้นะครับหาที่ไหนไม่ได้แล้วเพราะว่าแอร์ปกแข็งเนี่ย
แล้วเรามาคนเดียวไม่มีตัวช่วยค่ะ
เอามา launch ที่งานนี้ครั้งแรกเลย
แล้วเราจะทำยังไง
ใช่
ด้วย
จำจาก
ถูกต้องค่ะพี่แจ๊ค
ว่าหนังสืออะไรมันอยู่ตรงไหนใช่ป่ะเดี๋ยวพอถึงตาเราแล้วฉันก็จะสังเกต
เราพูดกันมาเยอะแล้วเรา มาพูดถึงเนื้อเรื่องกันสักนิดหนึ่งดีกว่า
ว่า <laughs>
ให้น้องปามี่แนะนำนิดนึงว่า Iron Flame หรือว่าโป๊คิงเนี่ยมันเป็นนิยายหรือว่ามันเป็นหนังสือเกี่ยวกับอะไร
สตาฟ เขาสลับหนังสือไว้ตรงไหนไง แผนเราเป็นไง จำได้หรอ
มันเป็นนิยายโรแมนต์แฟนตาซีสุดโด่งดังของทศวรรษนี้เลยค่ะพี่แจ๊ค
ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน ใช้วิชามารเข้าสู่
มันเป็น
มา
กับ Nine In Family Station
จุด checkpoint จุดที่
ค่ะ
แล้วนะครับ
5 Match up well ค่ะ
แวะมาดูหนังสือเล่มใหม่นะครับ
ก็คือเป็นการ match
Iron Flame ปกแข็ง
อือหือ
หน้าปกหนังสือ
ของเราได้นะ
ค่ะ
โซน GT โซนนี้เลย
ครับและแวกใกล้เคียงของเราที่
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ
เรา
ก็เริ่มได้เลย
จำลองนะครับ
จำก่อนจำก่อน <laughs> โอเคค่ะ
ยานเจริญกรุงนะครับแต่เราเอามาไม่ parody เป็นเจริญกองดองกันนะครับ
โอ๊ย
กับตรงนี้คุณจะเห็น
แอบจำการเคลื่อนไหวแล้วหนึ่งแย่แล้วมาคนเดียวไม่มีตัวช่วย
นวนิยายมากกว่า 100,000 ปก ที่นี่ในวันนี้เลยเพราะฉะนั้นห้าม
ไม่เป็นไรค่ะ ได้ได้
<laughs> ลองก่อน
พลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับเมื่อเช้านี้ครับ
นี้ อ่ะ
ตอนนี้ถูกศูนย์เล่มค่ะ
คือมากันแบบเสิร์ฟใหญ่จัดหนักเลยจริงๆนะครับและปก
ไม่ถูกเลย
ศูนย์เล่ม
สวยงามมากนะครับ ผลงานใหม่จากเลวอนนะครับ พูดถึงเลวอนแล้วนะครับก็ไม่พลาดจะถึงงานแฟนตาซีเรื่อง
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย อยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนละ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับมุมมองนักอ่านพระเจ้าที่ตอนนี้คือใกล้แล้วกับการทำเป็นภาพยนตร์นะครับขึ้น
อ่ะ อ่ะ
โรงนะครับ และตอนนี้
อันนี้อยู่นี่
อันธพาลแห่งตระกูลเขานะครับมาแล้วรอให้คุณลูกค้านะครับมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะครับ
อยู่นี่ อยู่นี่ พูดอย่างนี้แปลว่าถูก
เฉพาะที่งาน
ถูกใช่ไหม
อาร์ตมหกรรมนิยายนานาชาติครั้งนี้
มั่นใจ มาดูซิมาดู
นะครับครั้งแรกนะครับ กลับมาอีกครั้งกับอีกเล่มหนึ่งที่เป็นหนึ่งในเซต
โอเคค่ะ
ของ
ขอบคุณค่ะ
ชุด ไม่หมดประเด็น
เล่นเพราะอยากกินอันนี้แหละ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องดังจากพีโอนี่เลยเรื่อง Debut or Die
อุ้ยมีองุ่นชายมาค่ะกับเมลอนเอาชายมาค่ะจ้ะ
To be or die
ค่ะ
ต้องเดบิวต์ให้ได้
ปาตอนนี้เราได้สแตมป์6อันละ
อยากจะมาเล่า
มีของเล่นนิดหน่อยมาด้วย
คุณแด
เฮ้ยเหมือนแบบ
นะคะ มันเป็นเม็ดฟูเป็นน้ำอะไรทุกอย่าง
แต่ ความชนชั้นของเขายังไม่พอค่ะเขา
ครับผม
ประมาณนี้นะคะโอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ยังยอมให้เราเป็นหน้าเขาบอกว่านายจะต้องเดบิวต์ให้ได้ภายใน 365 วันไม่งั้นนายจะต้องตายเท่านั้น
ติดสติกเกอร์ให้
เฮ้ย
อ้าวแล้วเขาจะทำยังไงล่ะคะเพราะเขาเป็นเด็กแค่เตรียมสอบข้าราชการเองนะ
อ๋อค่ะ อันนี้เดี๋ยวปั๊มก่อนนะ
คนละสายเลย
ปั๊มอันที่ 7
คนละสายเลย ก็ต้องไปดูค่ะว่าคุณแดเราจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่า
เราให้ติดสติกเกอร์ปกหนังสือที่ชอบ
โอ้โหเล่มนี้เป็น
คนของเรื่องนี้ด้วย
โอ้ยอันไหนดีอ่ะ
ใครสาย produce นะครับใครสายงานแบบ
ขอดูหน่อยนะ ให้แปะหัวใจหนังสือที่ชอบหรอ
งานเกาหลีที่ Survivor เดบิวต์นักร้องในวงการเทนนิสต่างๆเนี่ยเล่มนี้ห้ามพลาดเลยและตอนนี้มีทั้งหมดออกมาทั้งหมดแล้ว
เอาจริงป่ะ ฉันชอบอันนี้ แต่ทำไมไม่มีคนชอบเหมือนฉันเพราะ
5 เล่มแล้วด้วย
เซ็ตพรีเมียมเล่มขอกระซิบนิดนึง
ว่าเรื่องนี้ อ่านเพราะหน้าปกค่ะ
ยังไง
พรีเมียมเล่มหนึ่งของพรีเมียมเล่มหนึ่งสองจะหมดแล้วนะคะ
อันเนี้ย จะบอกว่าถ้าใครเป็นสายสืบสวนที่แบบว่าเพิ่งเริ่มอ่ะ
เพราะฉะนั้นแต่ตอนนี้ซื้อตอนนี้ทันไหม
ทันอยู่
แล้วอยากอ่านคินไดจิอันนี้อ่านได้เพราะมันเป็นเรื่องสั้นตอนแรกไม้ซื้อมามันไม่รู้ว่าเป็นเรื่องสั้นคดีไม่ซับซ้อนเดาฆาตกรง่ายอันนี้อ่านได้นะคะ
ทันอยู่แต่ว่าใกล้แล้วที่จะโซเอา เพราะฉะนั้นนะครับลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจในเรื่องราวที่เราสองคนเนี่ยเล่าไปในเบื้องต้นตอนนี้ย้ำอีกครั้งว่าพรีเมียมเล่ม1และ 2จะหมดแล้วด้วยนะครับที่อยากจะแนะนำนอกจาก
เขาให้เอาปกที่เราชอบไม่ได้ให้เอาเรื่องที่เราชอบใช่ไหม งั้นฉันเอาอันนี้อันนี้ปกสวยอะเรื่องเนี้ย อ่ะ ปกสวยงั้นก็
Debut or Die ครับ
เมื่อกี้เรามา
เอาไป
แนว
ปึ๊บ
ไอดอลมาแล้ว
นี่แน่โอเคเรียบร้อยเหลืออีก3อัน
ไอดอลไปแล้วครับ คือ
ขอ
ปาเล่น
งานใหม่
แนะนำเลยเรื่อง
กันต่อ
เลย
เกินไก่ท้องในวันวิวา
เฮ้ยรอบนี้ถือว่าไม้ทำกิจกรรมเยอะนะทุกทีมาฉันไม่ทำกิจกรรมอะไร
เฮ้ย
เรื่องนี้ค่ะนางเอกเนี่ยเป็นเด็กห้องเอก
เลย โอ้ยแต่ว่ารอบนี้แบบคือชอบธีมงานด้วยแหละทำออกมาดีแล้วก็โอ้ยมีหมีเนยด้วย
แต่พระเอกเป็นเด็กห้องด้วย ทีเนี้ยสองคนในวัยแบบ
มีเนย
มัธยมเนี่ยไม่ถูกกันนะคะ
อ๋อแล้วก็จะเริ่มเป็นแบบว่าพวกโซนหนังสือแนวพัฒนาตนเองแล้วนะคะส่วนใหญ่ถ้าพวกนิยายคือจะอยู่โซนนู้นหมดเลยนะ
ทีนี้เนี่ยก็คือไม่ถูกกันจนถึงขั้นที่ว่า ทะเลาะกันใหญ่โตเลยเพื่อนในห้องมารักกัน
แต่เดี๋ยวก่อนนะ
เอา
ลืมเลยปะ
แล้วก็จะแบบบินไปจดทะเบียนสมรสกันเลยค่ะแต่อีพระเอกอะค่ะไปพูดขึ้นมาว่า
คือตอนนี้เดินจนจะออกงานแล้ว ซื้อหนังสือก็หลายเล่มแล้วแต่
กลับไปแก้ไขสิ่ง
ลืมหยิบเล่มที่จะมาซื้อนะคะ
มันก็ดีเนาะ ในแก้ไขเรื่องราวเก่าๆให้
ฉันลืมหยิบ Iron Flame จ้ะคือบอกตั้งแต่เข้ามาแต่แรกว่าจะซื้อ Iron Flame แล้ว
ได้ไหมว่า
ลืมหยิบ
ในวันวิวาห์
โอ้โหและใหม่จาก
จ้าละ Iron Flame เมื่อกี้ก็ได้สแตมป์ของไอ้ฟูฟูมาแล้วนะ ก็เล่นกิจกรรมเขาจะเป็นแบบเกมมินิเกมให้เล่น
เป็นเล่มเดียวจบเลยนะ เล่มเดียวจบด้วย นะครับใครยังตามหางานที่แบบ
ทำให้ถึง 100แต้มแล้วก็จะได้หมุนวงล้อก็ <laughs> เมื่อกี้หมุนวงล้อแล้วก็ได้เป็น
ยังอ่านแบบเพลินๆไม่ต้องมีเรื่องต่ออยากอ่านแบบ stand alone เล่มเดียวจบเล่มนี้คุณก็ต้องใหม่นะครับผมแพรวาเช่นเดียวกันนะครับกับสายลมรักเดี๋ยวเดี๋ยวแวะเวียนมาใหม่ทั้งวันนี้เลยนะครับ
สมุด <laughs> ได้เป็นสมุด เล่มน้อยมาตรงนี้เป็นหนังสือภาษาอังกฤษ
อย่าลืมนะครับมาที่งานอ่านอาร์ตนะครับ
ดูซิมีอะไรน่าซื้อไหม
เรามีหนังสือดีโปรโมชั่นเด็ดนะครับและคุณสามารถเยี่ยมชมงานศิลปะ
ภาษาไทยยังไม่อ่านจะอ่านภาษาอังกฤษ ก็มีภาษาอังกฤษนิดหน่อยนะคะ ตรงนี้อุ๊ย
ทรงจำมาให้คุณลูกค้าทุกมามากกว่า 100,000ปกนะครับ
ตรงนี้จัดสวยอีกแล้วนี่เขาทำเป็น feel แบบว่า เยาวราช สมัยก่อนนะอ่ะเข้ามาดูดิ
ถัดมานะครับจุดที่ 3 ดีกว่าจุดที่ 3 เป็นจุด checkpoint ที่ 3 สำหรับลูกค้าที่ถือแบบพาสปอร์ตอยู่นะครับ
จะเป็นพวก how to ค่ะตรงนี้
อย่าพลาดนะครับที่จะมาอยู่ที่นี่เลยครับผมตรงนี้เลยโหวตคู่จิ้น
ก็อ๋อ พวก how to น่าจะอยู่ตรงนี้หมดเลย
บินยกก๊วนนะครับกับอมรินทร์ทีวีนะครับ
นะ
ในดวงใจของคุณ
แล้วตรงนี้อะไรเอ่ย
ไม่ว่าจะเป็นซีนุนิวแล้วก็ของเราโอ้โหตรงนี้
อ๋อตรงนี้สแตมป์อะไรอีกแล้ว เขาจะให้แบบเหมือนกับเขียนข้อความที่แบบว่าอยากจะระบายแล้วก็มาใส่เป็นแบบเครื่องซักผ้า
3 สิงหาก็คือจบงาน
เรื่องที่แบบค้างคาใจเราอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ
โอ้สี่ที่นั่งด้วย
ก็เป็นกิมมิกเนาะ
อันนี้นะคะจะเป็นกิจกรรมนะคะให้คุณลูกค้านะคะเขียนแบบว่าสิ่งที่ตัวเองรู้สึกกังวลใจหรือไม่
โอ้โห
อะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นแฟน
สบายใจค่ะ
ค่ะ
คลับแล้วนะครับที่จริงใจอย่าลืมนะครับมา
พอเขียนสิ่งนั้นเสร็จแล้วใช่ไหมคะให้หย่อนลงเครื่องซัก
อ
เล่นกันที่จุด
ผ้าค่ะเสร็จแล้วหนูก็จะ
า
checkpoint ที่ 3 ได้นะครับ
ทำการลบให้
เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน
อ๋อค่ะ
เพราะว่าอันเนี้ยจะได้ inspiration นะคะมาจากงานด้านเนี้ยค่ะ
นะครับสแกน QR code แล้วก็โหวตคู่จิ้นที่ชื่นชอบ
อ๋
ที่มีรับสักรักเรื่องที่คุณ
นะครับพร้อมลุ้นรับ
อ
ค้างคาใจ
ตั๋วรางวัลนะครับ ฟรีนะครับ4 ที่นั่ง 2 รางวัลไปเชียงใหม่กันยกก๊วนเลยครับ
เขาทำเป็นธีมหนังสือนี้น่าเองเฮ้ยน่ารักดี
โอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับกินขนมแต่ว่าที่บริเวณตรงนี้เลย
โอเคค่ะเขียนอะไรดีล่ะทุกคน เรื่องที่ค้างคาใจในตอนนี้เหรอ
เราจะอยู่นะครับใกล้ๆกับ แล้วตรงนี้ก็มีการเรียกว่าจุด checkpoint ที่
ไม่บอกหรอกว่าคือเรื่องอะไรอยากลองเครื่องซักผ้าละ
4 เพื่อที่จะเก็บรวบรวมครบงาน
อึ๊บ
เสร็จแล้วหนูก็จะทำการลบเรื่องที่ไม่สบายใจ
art แล้วนี่เรายังมีเหมือนกันเห็นแบบว่าเป็น art toy ด้วย
อา
toy
โอเคค่ะ
เลยนะคะ สำหรับใครที่อยากได้นะคะ ก็มาจับจอง
อ๋อขอบคุณค่ะ
ใช่
เขาทำเป็นกิมมิกน่ารักดีนะ แล้วเขาก็แบบว่าเอาเครื่องมารีดให้แบบข้อความหายไป เออ น่ารักดีอันนี้ มีโปเกมอนมาเปิดนิดนึงด้วยนะ
ง่ายๆนะครับผมแล้วก็รับไปเลยกับสแตมป์
โปเกมอน เปิดนิดนึง
จุดที่ 4 ของ
จุดสแตมป์สุดท้ายแล้วค่ะน่ารักจังเลยอะธีมงานอะ
งานศิลปะนะครับอยู่ที่ฮอชั้น 5 สามย่านมิตรทาวน์นะครับ
เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะ
ค่ะ
อันนี้ระหว่างนี้สามารถเลือกโฟนการ์ดได้คนละ3 ใบเลยค่ะ
นี้จนถึงวันที่ 3 สิงหาคม
3ใบเลยเหรอ
เท่านั้นนะครับ
เดี๋ยวนะ ได้มาแล้ว3ใบน่ารักมาก ปกติมันไม่เล่นอะไรอย่างงี้นะ <laughs> ได้ครบเลยป้าจ่ายตังค์ก่อนดีกว่า เราเสร็จแล้วหนังสือได้หนังสือกับอะไรไม่รู้มาเยอะแยะมากตอนนี้
น่าสนใจมากนะครับเป็นอะไรครับ
อ่ะเสียงดังนิดนึงนะคะ ก็ไม้ก็ซื้อเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวกลับไปดูกันที่บ้านเนาะว่าได้หนังสือเรื่องอะไรไปบ้างเนาะมหกรรมนิยายนานาชาติก็ประมาณนี้นะคะก็ถ้าใครอยากจะมาก็มากันได้นะเพราะว่าเขามีตั้งแต่วัน
โอ้โหวันนี้ว่ามากันแบบแน่นๆเลยนะครับหลายเล่มเนี่ยเป็นเล่มที่วางขายออกใหม่
ที่เท่าไหร่วะ
ล่าสุดกันเลยแล้วก็มาพร้อมกับโปรโมชั่น
มีตั้งแต่วันที่
ลด 15% ตั้งแต่เล่มแรกทุกเล่มด้วย
25 ก็คือวันนี้เนาะถึง 3 สิงหานะคะ ก็มาได้เลยค่ะที่สามย่านมิตรทาวน์เนาะก็
คุ้มมากนะครับเป็นโปรที่คุ้มมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นใครสายสืบสวนสอบสวนนะครับ
มาดูซื้อหนังสือกันหนังสือน่าซื้อออกใหม่เยอะมากแต่ใดๆคือฉันลืม pre-order Quicksilver ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไป pre ทีหลังอะนะ
แวะมาให้ยากันได้นะครับชอบเล่มไหนโดนใจเล่มไหนแวะมาให้ป้ายยากันได้นะครับผมโดยเฉพาะตรงนี้เลยนะครับเล่นกิจกรรมภายในหอนาฬิกาของเราเสร็จแล้วแวะซื้อหนังสือกันได้นะครับก่อนที่จะ
ค่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็วันนี้ไม้ก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ